คือตั้งแต่ตอนเด็กเนี่ยคือเรารู้ว่าเราเป็นคนที่มีฮอร์โมนเพศชายเยอะพอช่วงวัยรุ่นเนี่ยหน้าเรามันเลยขนเนี่ยขึ้นคือปกติผู้หญิงมันจะไม่มีขนหน้าแข้งเนาะเราก็มีสระผมเราสางเนี่ยเราเห็นเลยว่าโอ๊ยผมมันร่วงลงไปทุกวันช่วงวัยทำงานเราเริ่มรับฮอร์โมนเพศชายรับทุกเดือนเลยปีแรก2ปีแรกเนี่ยผมเนี่ยมันเริ่มขึ้นไปลึกขึ้นไปเหมือนคุณพ่อค่ะคือมันขาวเลยอ่ะมันเห็นเลยว่ามันเป็นสีขาวเป็นกรรมพันธุ์พ่อเขาก็มีปัญหาเรื่องผมล้านผมบางอะไรอย่างนี้ด้วยเราว่ามันก็ไม่ได้แล้ววิธีแก้ปัญหาก็เคยใช้พวกอาหารเสริมที่ยับยั้งฮอร์โมนอ่ะคือมันก็ขึ้นแต่มันขึ้นน้อยแล้วมันก็ยังร่วงจนมาเจอกับพี่ที่สนิทเนี่ยเขาเป็นเภสัชกรแล้วเขาก็ทำพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมาเยอะมากคราวนี้เราก็ได้ลองตัวอะโลซอลค่ะจากที่มันหลุดออกมาแบบ10-20 เส้นเนี่ยเอ้ยมันเหลือแค่แบบเอ้ยเส้น2เส้นเอ้ยมันเป็นไปได้ยังไงก็ดีใจแล้วก็กินต่อพอกินต่อไปสักเดือนหนึ่งเนี่ยเห็นเลยว่าคือจากหน้าผากเราเนี่ยจากที่มันลึกเข้าไปอ่ะเฮ้ยมันมีผมข้างหน้าที่มันขึ้นมาเราก็ดีใจมากก็ทานต่อมาคือ 2-3 เดือนเนี่ยคือกรอบหน้าอะไรเนี้ยมันเริ่มชัดขึ้นหมดเลยแล้วผมมันก็ดูหนาขึ้นมันทำให้เราแบบมั่นใจเวลาเรากินอาหารเสริมหรือกินพวกวิตามินเนี่ยเราก็อยากได้อะไรที่มันมาจากธรรมชาติที่มันปลอดภัยจริงๆที่มันมีการรับรองมีการรับประกันอะโลซอลเนี่ยคือเรามั่นใจได้เลยว่ามันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติจริงๆมีงานวิจัยให้เราเห็นเท่าที่กินมาพวกวิตามินอาหารเสริมเนี่ยมันจะไม่มีการอิงแบบมีงานวิจัยแล้วเห็นผลลัพธ์ได้เลยนะว่าอาทิตย์หนึ่งนะมันเป็นอย่างนี้เดือนหนึ่งมันเป็นอย่างนี้แต่อันเนี้ยมันตรงตามงานวิจัยที่เขาบอกเลยคือไม่ว่าเราจะทำผมหรือฮอร์โมนหรือความเครียดเนี่ยแต่ถ้าเรามีความแข็งแรงของเส้นผมที่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้ผมของเราเนี่ยไม่ขาดหลุดร่วงแน่นอนค่ะแนะนำเลยค่ะโลซอลค่ะจะกินต่อแน่นอน